ผมพาไปที่จังหวัดนครนายกนะครับไปพบกับน้อน
ค่ะ หนอน
น้อนน่ารักมากน้อนเป็นเลียงผา
อืม
หาดูยากแล้วนะเป็นสัตว์สงวนนะครับแล้วก็น้อนเป็นเพศผู้
ค่ะ
นะเหมือนออกมาเดินเล่นเพราะว่าในป่าช่วงนี้อากาศจะเย็นเป็นพิเศษหน่อยน้องแบบชิลๆเดินเพลินๆเล็มใบมงใบไม้ทานนักท่องเที่ยวโชคดีมากเผอิญไปอยู่ตรงนั้น
อืม ได้เห็น
แล้วไปเอามือถือขึ้นมาถ่ายเซลฟี่กับน้อง
ว้าย
เขาบอกน้องเชื่องมากถึงขั้นเดินมาเลียมือด้วยเนาะแต่เราไม่มีภาพตอนเลียมือเนาะใช่ไหมทีมงานโอ้โหแบบน้องน่ารักมากเอาเชิญชมครับนี่ฮะคุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดนครนายกนะฮะอยู่ในบริเวณพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดนครนายกกับอำเภอปากช่องของจังหวัดนครราชสีมานะฮะอากาศช่วงนี้มันจะเย็นนะคุณผู้ชมครับเย็นต่อเนื่องหลายวันน้องๆก็จะลงมาแบบนี้แหละนะฮะเหมือนมาหาที่อบอุ่นซะหน่อยนึงเนาะเพราะว่าตอนเช้าๆนะฮะในป่าเนี่ยจะอยู่ประมาณสักสิบสามองศา
เหรอคะ? ค่ะ
ก็หนาวอยู่ละนะครับน้องก็มาเดินเล่นเดินเล่นฮะปรากฏว่าที่รีสอร์ทแห่งนี้โชคดีจังเลยเขาอยู่ใกล้กับผาเดียวดายอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกครับน้องนะครับเป็นเพศผู้อายุประมาณสักสองปีเนี่ยฮะดูภาพนะฮะเชื่องมากๆนะครับเดินมาทักทายนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็เดินเล่นอยู่แถวนั้นนะครับไม่มีอาการหวาดกลัวเลยนี่นี่วิ่งน่ารักนะจ๊ะไม่ได้วิ่งเพราะกลัวนะครับนักท่องเที่ยวแถวนั้นแบบโอ้โหเอามือถือมาถ่ายกันอย่างแบบอย่างหนำเลยนะฮะจากนั้นน้องก็เดินไปเล็มหญ้าบ้างละเดินไปกินใบไม้บ้างละนะครับก็ต้องถือว่าสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากนะครับเลี้ยงผาหรือว่าโครำเนี่ยผู้ชมครับเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมมีลักษณะคล้ายกับแพะและแกะมีถิ่นที่อยู่ฮะอาศัยบนหน้าผาแล้วก็ภูเขาที่สูงชันครับประมาณ แปดร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรในประเทศไทยนะฮะลำตัวเขาจะป้อมสั้นขนสีดำหรือว่าสีเทาเข้มครับมีแผงคอที่เด่นชัดแล้วก็มีกีบเท้าที่พิเศษฮะช่วยอะไรช่วยในการปีนป่ายพื้นที่ที่มันชันนะครับแตกต่างจากสัตว์กีบชนิดอื่นอย่างชัดเจนปัจจุบันครับเลียงผาเผชิญภัยคุกคามจากการสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัยการล่าแล้วก็การค้าสัตว์ป่านะฮะส่งผลให้ประชากรเนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่องแล้วก็จัดอยู่ในสถานะที่ใกล้สูญพันธุ์ เลียงผาครับเป็นสัตว์ป่าสงวนตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ฮะการพบเลียงผาใกล้ชิดธรรมชาติแบบนี้เนี่ยถือว่าหาชมได้ยาก
ค่ะ
แล้วก็สะท้อนถึงความสำคัญของการอนุรักษ์สัตว์ป่าสงวนชนิดนี้ครับ โอ้โหดูสิฟังแล้วใจหายนะใกล้สูญพันธุ์แล้วนะครับ
ใจหาย เพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งเคยได้ยินคำว่าน้ำมันเลียงผาไหมล่ะ
อื
ที่เขามีการล่ากันเขามีความเชื่อว่าเลียงผาเป็นสัตว์ที่เวลาเกิดแผล
ม ครับ
เขาจะสมานแผลตัวเองได้เร็วมาก ก็เลยมีความเชื่อว่าสกัดเอามาเอามาทำเป็นยาชูกำลังเอามาเป็นน้ำมันนวดอะไรอย่างเงี้ย
เออ มันก็ใช้ได้กับแค่ตัวเขาไหมล่ะ
อืม
ทำไมถึงไปคิดว่าใช้ได้กับมนุษย์ล่ะ
นะ
เอ
ก็ทำให้เขาก็ใกล้จะสูญพันธุ์เต็มที่แล้ว
อ
โชคดีจังเลยได้เจอนะคะ
เนอะอนุรักษ์ไว้เถอะ
ค่ะ
นะครับเนี่ยเอาจริงนะมันไม่ใช่ว่าจะมาบอกว่าเนี่ยพอบอกใกล้สูญพันธุ์แล้วก็อนุรักษ์ไว้อนุรักษ์ทุกสัตว์นะฮะ
เนอะ
เนอะปล่อยปล่อยเขาอยู่ตามธรรมชาติยกเว้นบางอย่าง บางสัตว์ บางชนิด ที่มันแบบว่าต้องดูแลเรื่องวงจรชีวิตอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะอะอย่างลิงอย่างเงี้ยแพร่พันธุ์เร็วก็ต้องปล่อยให้ธรรมชาติเขาจัดการกันไป
ค่ะ
อย่างข่าวล่าสุดที่เราเพิ่งเล่าไปไงที่มีเสือลงมาใช่ไหมล่ะเขาก็มาหาลิงกินอะไรอย่างเงี้ยให้เขาจัดการกันเองตามธรรมชาติฮะ
อืม
เนาะ
ค่ะ
อืม
อ่ะ ไปที่เรื่องต่อไปเป็นคลิป
ครับ
เป็นคลิปนาทีเฉียดตาย เขาบอกว่าเวลาเราเห็นอะไรที่มันสุ่มเสี่ยง
เออ
อย่าไปอยู่ใกล้ บางทีอาจจะทำให้ตัวเองเกิดอันตรายขึ้นได้
อืมอืม
อันนี้เป็นคลิปเขาเรียกว่า ถนน มันมีสะพานแล้วก็ติดอยู่กับถนนแต่สะพานกับถนนนั้นมันคนละข้อกันเขาเรียกว่าคนละเสาเข็มไหมคนละเสาเข็มกันมีกลุ่มผู้ชายไปยืนอยู่
เออ เออเออเออใช่ใช่ใช่ เออ
ถนนยุบลงไปต่อหน้าต่อตา
อุ้ย
ยืนดูเฉย
อ้าว
ไม่กลัวเลยเป็นยังไงไปดูค่ะ เนี่ยค่ะผู้ใช้ TikTok รายนี้นะคะโพสต์คลิปนาทีระทึกของชายหนุ่ม กลุ่มนี้ค่ะ ยืนอยู่บนสะพานดูน้ำท่วม แต่สังเกตดีๆนะก่อนที่ถนนจะยุบลงไปอ่ะมันเริ่มมีความร้าวละ เริ่มมีหลุมยังเดินใกล้เข้าไปดู
เฮ้ยถามจริงนะ
จริง น้ำมันกัดเซาะแล้วอะค่ะสะพานมันก็ทรุดลงไปเป็นโพรงเลยโชคดีว่ากลุ่มนี้ไม่ได้ตกลงไปด้วยเพราะว่าห่างกันไม่ถึงฟุตเลยนะ
เอาทำไมอย่างนั้นน่ะ
หลังโพสต์ไปมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่าโอ้โหไม่กลัวอันตรายกันเลยเนาะ
โอ
ถ้าสะพาน้มาทรุดลงไปพร้อมถนนล่ะพี่
แล้วน้ำอ่ะมันไหลเชี่ยวเลยตรงนั้นน่ะ
มันก็ไปพร้อมกันน่ะ
เออ
เนี่ยถนนมันเริ่มเป็นบุบเป็นหลุมเป็นหลุมยุบยุบลงไปเขาเหมือนเขายืนดูอยู่สักพักแล้วแหละจะพูดว่าดูการกัดเซาะว่ามันจะไปถึงไหนไปถึงไหนแล้วไม่ได้คิดหรอกว่าสมมติถ้ามันถล่มไปทั้งแผงแล้วไม่มีทางกลับออกมาได้อะ
ใช่ใช่ ใช่ นั่นน่ะสิโอ้โหทำไมอ่ะ
ทางเดินเชื่อมไม่มี
ทำไมใช้ชีวิตประมาทแบบนั้นน่ะ
ถือว่าเสี่ยงนะคะ
จริงด้วยความเป็นห่วงนะครับที่พูดเนี่ยเออ
จริงด้วยความเป็นห่วงเพราะว่าน้ำแรงมากดูจากสีน้ำแล้วก็ความเชี่ยวด้านล่างถ้าตกลงไปก็โอกาสอันตรายสูงมากเนี่ยค่ะ แต่เข้าใจได้ว่าเขาคงสังเกตเรื่องการก่อสร้างแล้วแหละว่าตัวสะพานไอ้เสาที่มันตอกยึดอยู่กับตัวถนนน่ะมันเหมือนคนละส่วนกันแต่ก็อันตรายอยู่ดีแหละ
ก็ไม่ได้ เอออย่าประมาท
มันดึงกันได้ อืม
โอ้โห โอ้น่ากลัวมากเลย
น่ากลัวนี่จอดดูเฉยเลยยืนดูเฉย
โอ้เป็นสองคนนี้เหรอ ตั้งแต่ยุบแล้ววิ่งไปไหนตอนไหนแล้ว
ปะไปแล้ว
ไม่ต้องรอหล่นไปหรอกเห็นยุบปุ๊บพ่อ
ทิ้งสะพาน ทิ้งเลย
<laughs> วิ่งวิ่งก่อนแล้ว
ไปกันเถอะ แล้วยิ่งขี้ตกใจด้วยหนูอ่ะ
จริง
เห็นอะไรนิดนึงกลัวไปหมดแล้วทีนี้
เออไม่ได้หรอก
อืม
อืมคุณผู้ชมครับเคยไปเที่ยวที่กระบี่ไหมชมพู่เคยไปไหม
เคยค่ะ
มันจะมีแยกไฟแดงอยู่อันหนึ่งใช่ไหมที่เขามีเหมือนเป็นรูปปั้นของมนุษย์โบราณ
ใช่
จะยืนอยู่เนาะ
ค่ะ
น่าจะสี่หรือเปล่า สี่สี่ตนใช้คำนี้กันสี่ตัวสี่สี่ร่าง
อืมสี่ร่าง
เออเรียกไม่ถูกสี่ร่างแล้วกันนะฮะผมเคยขับรถไปเที่ยวจะไปภูเก็ต
ค่ะ
แล้วก็ผ่านกระบี่นี่แหละ ขับขับอยู่
ตอนกลางคืนปะ
ใช่
โอ้ย
ผมไม่เคยเห็นไงต้องบอกก่อนไอ้ที่เล่าเนี่ยคือมันนานแล้วนะไม่เคยเห็นแล้วก็ขับไปผมก็ก็เริ่มแบบเออง่วงแล้วเดี๋ยวหาที่พักก่อนเนาะตั้งแต่ไปภูเก็ตแต่ว่าเดี๋ยวคืนนี้จะนอนกระบี่แหละ
อืม จ้ะ
ก็ขับขับอยู่ อะไรวะ
เงาเงา ตะคุ่มตะคุ่ม
ตกใจ
ตกใจจิ
ใจหายแวบหันไปถามภรรยา เธอเห็นไหม
เห็นเหมือนกันหรือเปล่า
เออเอาล่าสุดฮะตัวรูปปั้นเนี่ยฮะเขามีการแบบว่าเอาเสื้อผ้าไปให้ใส่
ค่ะ
กลายเป็นไวรัลเลยเนาะต้อนรับนักท่องเที่ยวฮะช่วงคริสต์มาสปีใหม่จับแต่งตัวแล้วจะเป็นยังไงลองชมภาพฮะ แดงมาเลย แดงมาเลยพี่ พี่แดงมาเลยอ่ะดูดิ เออเอาก็น่ารักไปอีกรูปแบบนึงนะ
เอ๊ะ คริสต์มาสหรือฮาโลวีน
<laughs> ถ้ามีตาแดงอะไม่แน่
โอ้โห
ถ้ามีตาแดงก็ฮาโลวีนเนาะ
ฮาโลวีนมันเลยมาแล้วอะสิ
เออดูสิดูสิโอ้โหแดงเด่นชัดเลยดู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 เออก็เข้าใจคิดนะนะฮะมีคนใช้ Facebook ครับเขาเอามาโพสต์นะเขาบอกดูสินี่รูปปั้นมนุษย์โบราณอยู่ตรงสี่แยกไฟแดงอยู่ใจกลางเมืองกระบี่เลยนี่ทั้งสี่ท่านนี้ถูกจับใส่ผ้าคลุมสีแดงคล้ายซันตาคลอส โอ้โห นี่เพิ่งเพิ่งมีตัวอย่างไปผมมองถึงซุปเปอร์แมนมากกว่าซุปเปอร์แมนถ้าใส่กางเกงในแดงอ่ะ <laughs> คุณชมพู่มันเป็นไร <laughs> ทำไมอ่ะไม่เหมือนซุปเปอร์แมนเหรอ
น่ากลัว
<laughs> กลัวใช่ไหมถ้าตอนกลางคืนนะ
ไปกันใหญ่เลยกลางคืนอะ
เอากลางวันก็กลัว
ลักษณะเขาว่าหรือว่าอาจจะจับใส่ได้แต่ว่า เออมันควรดีไซน์ด้านล่างหรือมันมีหมวกมีแบบของขวัญเออให้มันดูแบบ
เอาเอาให้เต็มคาราเบลกว่านี้
เออให้มันดูรู้สึกว่าเอ้ยไม่ใช่นะ
อ่าอ่าอ่าเออนี่แหละนะฮะอ้าวฟังท่านนายกเทศมนตรีเมืองกระบี่หน่อยท่านบอกงี้ทำแบบนี้เพื่อเป็นการต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีหกแปดไง วิธีนี้เนี่ยเชื่อว่าน่าจะดึงนักท่องเที่ยวให้เดินทางเข้ามาเที่ยวที่กระบี่ได้เยอะ เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงปีใหม่ช่วงคริสต์มาสอย่างนี้ เอามันก็เป็นไปได้อะท่าน จริงๆ
เพราะตอนนี้อะไรก็ต้อง
คนอาจจะมาถ่ายรูปนะ
อะไรก็ต้องเป็นคอนเทนต์อะตอนนี้เนี่ยหนูได้ยินข่าวเรื่องนี้เยอะมากนะหลายๆคนอาจจะอ่ะต้องไปละต้องไปถ่ายรูปละ
ใช่ป่ะ เออ จริง
ต้องไปเที่ยวละ
อ่ะเชื่อผมสิ เดี๋ยวคนจะไปถ่ายรูปตรงนี้เต็มเลย
จริง
คนไทยเราอะเนาะจากที่ปกติเนี่ย พี่เขาก็ยืนอยู่อย่างนี้อยู่แล้ว
เขายืนมานานแล้ว
แต่ว่าไม่ได้นุ่งผ้าห่มผ้าแบบนี้
อืม
นะแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวพอนี่นะช่วงนี้
อันเนี้ยเนี่ยปกติเขาเป็นอย่างนี้
เออนี่ไงไม่มีผ้าเห็นไหมอ่ะช่วงนี้ใส่ผ้าคลุมแล้วเหมือนเทศกาลคริสต์มาสปีใหม่ใช่ไหมผมแนะนำเดี๋ยวตอนซูเปอร์แมนเข้าเข้าโรงฉายใส่กางเกงในแดงด้วย
โปรโมทหนังอีก
อีกรอบเอาอีกรอบเอาอีกรอบก็ผ้าทำมาแล้วใช้สองรอบไปเลย
โอ้ยนี่มีหมวกแล้วมีฮูดแล้ว
น่ารักทำไมอ่ะ <laughs> ชมพู่น่ารักดีออกนี่ดูสิแล้วพี่เขาไม่ร้อนหรอกเพราะช่วงนี้อากาศเย็นแถวนั้นน่ะนี่สวัสดีชาวโลกนี่ท่านี้นะท่านี้นะเมื่อกี้ตอนภาพเปิดอ่ะไหนๆตอนอันนี้ปิดเสร็จปิดเสร็จปุ๊บพอเห็นเห็นคนจะมาปุ๊บก็จะเปิดผ้าไหนไหนเปิดผ้า
โอ้ ย ปะปะปะ
เออเปิดผ้าเปิดผ้าเปิดผ้า
นี
อู้สวัสดีชาวโลกเนี่ย
่ คือด้วยลักษณะเขารูปปั้นเขาเป็นสีเขียวๆดำๆไงแล้วพอมีผ้าสีแดงไปคลุมอ่ะมันเลยเห็นความแบบความเข้มชัดเจนอ่ะก็เลยบอกถ้าเอ้ยอันนี้มันก็น่ารักแต่ออกไปให้มันมีมี
ใช่
prop หน่อยช่วงล่างมีกางเกงหน่อยมีหมวกน่ารักหรือว่าแบบ
มีหมวกหน่อยเหรอ หมวกผ้า
มีแมสสีแดงอะไรอย่างเงี้ยให้มันดูแบบ
เหรอเอายังไงก็แล้วแต่ขออย่างเดียวอย่าใส่อย่าใส่ไฟตรงลูกตาสีแดงวิ่งจริงนะ
เออ แต่คิดดูถ้าถ้าท่านคิดว่าจะทำทุกเทศกาลล่ะ
เอ๊ะผม
สงกรานต์ใส่เสื้อลายดอกเอ้า
เอาทำเถอะ ใส่ชุดไทยอ่ะ
ปะแป้งเอาตอนนั้นมีไอ้ไอ้นี่ได้ปะแป้งขาวได้
เอาทำเป็นเล่นไปนะนี่นะนี่นะมันจะกลายเป็นจุดเช็คอินนะจริงๆเอาเป็นชุดไทยช่วงสงกรานต์นะ
เออ จริง อ่ะถูกต้อง
ออกแบบชุดมานะนี่ผมผมช่วยดีไซน์ให้เลยเป็นแบบว่ารูดซิปด้านหลังอะแล้วสวมทีเดียวถอดอะไรง่ายๆอย่างเงี้ย
ใช่ เนอะ
เอาจริงๆ
แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ถ้าน้องฉัตรคิวว่างปีหน้าเอาน้องฉัตรไปแต่งหน้าก่อนเอาไปแต่งหน้าด้วย
<laughs> นี่คุณมันสูงนะมองไม่เห็นแล้วตอนฉัดปีนขึ้นไปขาสั่นด้วย
มี อย่างน้อยก็ได้ได้รองพื้นหน่อย
เหรอ
<laughs> อ่ะน่ารักน่ารักถือว่าเป็นการทำที่ประสบความสำเร็จนะคะท่านขา
เออ ใช่ใช่สุดยอดนะนี่ชื่นชมนะ
อ่านะคะเป็นที่พูดถึงเลยอ่ะเดี๋ยวกลับมากับสีสันโซเชียลค่ะ
อืม ครับ